สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 3 กรกฎาคม กับผมวิรทัศน์ศรีสมบัติครับ คุณผู้ชมครับถ้ายังจำกันได้นะครับ ก่อนหน้านี้มีนักวาดการ์ตูนชาวญี่ปุ่นทำนายว่าจะเกิดแผ่นดินไหวและสึนามิครั้งใหญ่ในวันที่ 5 กรกฎาคม จนสร้างความวิตกกังวลเป็นวงกว้างนะครับ ล่าสุดในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหวนอกชายฝั่งไปแล้วมากกว่า 900 ครั้ง ซึ่งนักวิชาการเตือนนะครับว่าแผ่นดินไหวนั้นคาดเดาได้ยาก ประชาชนควรมีสติและเตรียมพร้อมรับมือ
ภูเขาไฟชิโมเอดาเกะในคิวชูประเทศญี่ปุ่นปะทุต่อเนื่องมาหลายวัน โดยวัดเท่าฐานที่พุ่งขึ้นได้สูงถึง 2,800 เมตร ขณะเดียวกันที่บริเวณหมู่เกาะโทคาระทางตอนใต้ของญี่ปุ่น ก็เกิดแผ่นดินไหวแล้วมากกว่า 900 ครั้งในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อวานนี้มีรายงานว่าเกิดแผ่นดินไหวขนาดเกินระดับ 5 หลายครั้ง คำทำนายวันสิ้นโลกก่อให้เกิดความหวาดกลัวในหมู่ชาวบ้านทำให้หลายคนนอนไม่หลับ ขณะที่นักวิชาการได้ออกมาให้คำตอบในเรื่องนี้ว่า
预言那个的话，它发生的地震是在这一块南海海槽中间这边。但是你看这边完全没有地震嘛。从科学上来讲，我们知道这个板块的中央里面哈，它是不会有地震的。
นักวิชาการเตือนว่าหากเกิดแผ่นดินไหวขนาด 8.5 ขึ้นไป อาจเกิดคลื่นสึนามิซัดเข้าชายฝั่งอย่างรวดเร็ว จากการจำลองสถานการณ์ในอดีตพบว่าหากเกิดแผ่นดินไหวตั้งแต่ 8.5 ขึ้นไป ความสูงของคลื่นสึนามิโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10 เมตร โดยในบางพื้นที่อาจสูงถึง 15 เมตร
这个南海海槽的大地震的话，那日本的沿海大部分会有10公尺左右的高度。那到了内陆之后呢，会大概爬升到30公尺左右。
ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าไต้หวันและจังหวัดคาโกชิมะของญี่ปุ่นอยู่ในแนวแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวต่างกัน จึงมีโอกาสได้รับผลกระทบต่ำ โดยร่องลึกทะเลจีนใต้เคยเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 8.1 เมื่อปี พ.ศ. 2487 และขนาด 8.3 ในปี พ.ศ. 2489 ซึ่งในขณะนั้นไต้หวันไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว แม้วิทยาศาสตร์ในปัจจุบันยังไม่สามารถทำนายช่วงเวลาหรือความรุนแรงของแผ่นดินไหวได้อย่างแม่นยำ แต่สำหรับคำทำนายวันสิ้นโลก ผู้เชี่ยวชาญเตือนประชาชนให้ตระหนักถึงความเสี่ยงและเตรียมความพร้อมรับมืออยู่เสมอ
คุณผู้ชมครับล่าสุดที่นครเกาสงมีประชาชนพบเห็นคนขับรถประจำทางวางโทรศัพท์มือถือไว้บนแผงหน้าปัดพร้อมทั้งเปิดดูละครในระหว่างที่ขับรถโดยระบุว่าเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกขณะที่บริษัทขนส่งนั้นก็เผยว่าจะมีการลงโทษพนักงานคนดังกล่าวตามระเบียบของบริษัทต่อไป เมื่อช่วงค่ำวานนี้มีประชาชนเห็นคนขับรถโดยสารประจำทางในนครเกาสงวางโทรศัพท์มือถือที่กำลังเปิดละครไว้บนแผงหน้าปัดรถโดยขณะจอดรถติดไฟแดงคนขับก้มดูหน้าจอโทรศัพท์ราว 40 วินาทีซึ่งเป็นพฤติกรรมที่อาจส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยบนท้องถนน ทั้งนี้ผู้ร้องเรียนยังระบุว่าพฤติกรรมลักษณะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ด้านบริษัทขนส่งเผยว่าพฤติกรรมดังกล่าว ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎระเบียบ โดยตามข้อบังคับแล้ว พนักงานขับรถห้ามใช้โทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์สื่อสารระหว่างขับรถ ยกเว้นในกรณีที่จำเป็นเท่านั้น ขณะที่กรมการขนส่งทางบกนครเกาสงเตรียมพิจารณาลงโทษบริษัทขนส่งด้วยการตัดแต้ม คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันยังคงมีแรงงานชาวต่างชาติเป็นม้าเร็วให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งจากสถิติตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาจางฮวามีรายงานคดีหลอกโอนเงินแล้วถึง 133 คดี จับกุมม้าเร็วต่างชาติได้ถึง 107 คน ซึ่งเพิ่มขึ้นกว่า 50 เท่าเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับ โดยจำนวนนี้เป็นชาวเวียดนามมากที่สุด 65 คน
เมื่อเห็นแก๊งมิจฉาชีพตำรวจก็บุกเข้ารวบตัวทันที เจ้าที่ตำรวจในเมืองจางฮวาพบรถจักรยานยนต์2คันป้วนเปี้ยนใกล้ตู้ ATM บ่อยครั้ง จึงวางแผนซุ่มจับกุมจนสามารถรวบตัวม้าเร็วชาวต่างชาติ3คนได้สำเร็จขณะเดียวกันสถานีตำรวจลู่กังเมืองจางฮวาได้จับกุมนักศึกษาชาวเวียดนามรายหนึ่ง ซึ่งทำหน้าที่เป็นม้าเร็วให้กับแก๊งมิจฉาชีพ โดยผู้ต้องสงสัยให้การว่าตนหางานผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียก่อนจะพบกับงานม้าเร็วซึ่งมีค่าตอบแทนวันละหลายพันเหรียญไต้หวัน โดยไม่ทราบว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายสำนักงานตำรวจเมืองจางฮวารายงานว่าตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤษภาคมปีนี้จับกุมคดีฉ้อโกงได้รวม 133 คดี โดยจำนวนม้าเร็วชาวต่างชาติมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
部分是合法的移工兼职车手赚取外快，那部分是在网络平台接受到诈骗集团投放的求职广告。
ตำรวจเผยว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนพฤษภาคมจับกุมผู้ต้องหาชาวต่างชาติที่ทำงานเป็นม้าเร็วให้กับแก๊งมิจฉาชีพได้ทั้งหมด 107 ราย โดยส่วนมากเป็นชาวเวียดนามรวม 65 ราย รองลงมาเป็นชาวมาเลเซีย 22 ราย จากจำนวนม้าเร็วชาวต่างชาติที่เพิ่มสูงขึ้นตำรวจจะเร่งประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เพื่อป้องกันไม่ให้ชาวต่างชาติถูกชักจูงเนื่องจากข้อจำกัดด้านภาษาและความไม่เข้าใจในกฎหมาย
เมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ องค์ดาไลลามะองค์ที่ 14 ได้จัดงานฉลองวันคล้ายวันเกิดครบ 90 ปีล่วงหน้า โดยพระองค์นั้นทรงมีพระดำรัสนะครับว่าพระองค์จะกลับชาติมาเกิด และองค์กรกาเดนโพดรังจะเป็นเพียงองค์กรเดียวเท่านั้น ที่มีอำนาจในการค้นหาและรับรองดาไลลามะองค์ใหม่ เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาเว็บไซต์รัฐบาลทิเบตพลัดถิ่นได้เผยแพร่แถลงการณ์ซึ่งลงนามโดยองค์ดาไลลามะองค์ที่ 14 ลงวันที่ 21 พฤษภาคม 2568 มีข้อความในช่วงท้ายที่ระบุว่ามีเพียงรัฐบาลทิเบตพลัดถิ่น ซึ่งมีชื่อในภาษาทิเบตว่ากาเดนโพดรังเท่านั้น ที่มีสิทธิ์ในการค้นหาและรับรององค์ดาไลลามะองค์ใหม่บุคคลหรือหน่วยงานอื่นใดไม่มีสิทธิ์เข้ามาแทรกแซง โดยสาระสำคัญของแถลงการนี้ คือการแสดงจุดยืนที่ว่ารัฐบาลทิเบตพลัดถิ่นจะไม่ยอมรับความพยายามของจีนในการเข้าควบคุมกระบวนการสืบทอดผู้นำจิตวิญญาณของทิเบต เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เดินทางลงพื้นที่รัฐฟลอริดาเพื่อเยี่ยมชมศูนย์กักกันผู้อพยพชั่วคราว Alligator Alcatraz ซึ่งพื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานจองจำที่เต็มไปด้วยจระเข้และงูเหลือมโดยทรัมป์เผยนะครับว่าการเนรเทศนั้นเป็นเพียงหนทางเดียวที่จะสามารถออกจากศูนย์แห่งนี้ได้
กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐ ร่วมมือกับรัฐฟลอริดาสร้างศูนย์กักกันผู้อพยพ Alligator Alcatraz บนรันเวย์สนามบินร้างในเขตทุ่งหญ้าหนองน้ำขนาดใหญ่ของรัฐฟลอริดา โดยใช้เวลาเพียง 8 วันเท่านั้น ศูนย์กักกันแห่งใหม่นี้มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานปีละ 450 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อกักขังผู้อพยพผิดกฎหมาย โดยในช่วงแรกจะเปิดใช้งานเพียง 5,000 เตียงครึ่งหนึ่งของความจุทั้งหมดเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยน้ำเสียงที่ร่าเริงว่าผู้ที่คิดหนีต้องผ่านด่านงูหลามกับจระเข้ให้ได้ก่อน
You know what? Your chances go up about 1%. Okay? Not a good thing.
ศูนย์กักกันผู้อพยพแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้แหล่งที่อยู่อาศัยของจระเข้ซึ่งคาดว่ามีจำนวนราว 200,000 ตัว ทรัมป์ระบุว่าวิธีเดียวที่จะออกจากที่นี่
The Big Cypress Preserve, where this runway is.
ได้คือการถูกเนรเทศออกนอกประเทศเท่านั้น โดยเขาหวังว่าจะได้เห็นศูนย์กักกันเช่นนี้เพิ่มขึ้นอีกในอนาคตอย่างไรก็ตามมีกลุ่มผู้ประท้วงจำนวนมากมารวมตัวกันบริเวณเส้นทางสู่ศูนย์กักกันเพื่อแสดงจุดยืนต่อต้านนโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดยชูป้ายประณามการละเมิดสิทธิมนุษยชนขณะเดียวกันศูนย์กักกันดังกล่าวยังตั้งอยู่ในเขตอนุรักษ์และพื้นที่สงวนของชนพื้นเมืองส่งผลให้ขณะนี้มีองค์กรสิ่งแวดล้อมอย่างน้อย2แห่งยื่นฟ้องต่อรัฐบาลกลางและรัฐฟลอริดาแล้ว
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ